การทำ repair ก็เป็นวิธีหนึ่งนะฮะหลังคลอดเนี่ยแคมในก็จะใหญ่ขึ้นก็เป็นการเย็บแคมในก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยให้ดูรูปร่างดีขึ้นการ repair เหมาะกับกรณีที่ว่าหลังคลอดมาแล้วแล้วมีปัญหาในการร่วมเพศว่ามันจะหลวมไปหรืออะไรเงี้ย
คุณหมอธีคะวันนี้อยากให้คุณหมอแนะนำหัตถการที่เหมาะกับคุณแม่หลังคลอดค่ะ
ทีนี้คุณแม่หลังคลอดก็มีสองประเด็นก็คือเรื่องของ genital แล้วก็ non genital ก็คือเกี่ยวกับอวัยวะเพศเลยอย่างที่สองก็คือส่วนอื่นที่ไม่ใช่อวัยวะเพศเพราะเวลาเราหลังคลอดเนี่ยส่วนอวัยวะเพศที่แบบแรกๆคือมีการคลอดโดยการคลอดแบบธรรมชาติเนี่ยเด็กก็จะออกมาตามช่องคลอดช่องคลอดยังไงก็จะใหญ่ขึ้น
ค่ะ
หลักๆก็คือการทำ repair ก็เป็นวิธีหนึ่งนะฮะที่ช่วยได้เออหลังคลอดเนี่ยแคมในก็จะใหญ่ขึ้นก็เป็นการเย็บแคมในก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยให้ดูรูปร่างดีขึ้นการ repair เหมาะกับกรณีที่ว่าหลังคลอดมาแล้วแล้วมีปัญหาในการร่วมเพศว่ามันจะหลวมไปหรืออะไรเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้
อืม ขอสอบถามเพิ่มค่ะคุณหมออย่างเช่นเรื่องการ repair ถ้าสมมุติว่าเป็นทางธรรมชาติล่ะคะทำไมเราถึงต้องทำถึงขั้น repair เลย
มันปกติมันจะหดตัวเข้าหากันแต่บางทีมันก็จะไม่ได้ยืดได้พอมีลูกเนี่ยคือฮอร์โมนเนี่ยเป็นโปรเจสเตอโรนก็จะ shoot ฮอร์โมนเยอะมากมันก็จะเนื้อเยื่อก็จะนิ่มเพื่อให้เด็กคลอดได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
หลังจากที่การคลอดออกมาแล้วเนี่ยบางทีมันการที่มันยืดไปมันนานก็คือหลายเดือน
ก็หย่อน
มันไม่ได้เริ่มยืดครั้งแรกแล้วเนาะมันไม่ได้ยืดตั้งแต่ตอนที่คลอด
ก็คือฮอร์โมนคอยหลั่งตลอด
ฮอร์โมนเนี่ยมันชูดมา ตั้งแต่ตอนที่เริ่มท้องเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็เนื้อเยื่อต่างๆก็จะนิ่มหมดยืดได้หลังจากคลอดมาแล้วก็อยู่ที่ความยืดหยุ่นของคนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว บางคนก็จะกลับมาได้เท่าเดิมบางคนก็จะไม่ได้เท่าเดิม
ค่ะ
แต่ว่ามันแล้วแต่คนเหมือนกันไม่ทำผมว่าจริงๆก็ได้ในบางคนที่ในชีวิตครอบครัวรู้สึกมันโอเคแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่แนะนำว่าให้ทำเพราะว่ามันก็เป็นการผ่าตัดที่ต้องมีการเย็บกันอะไรต้องมีการพักฟื้นและอย่างที่สองก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่เกี่ยวกับช่องคลอดเลยเนี่ยก็คือปกติแล้วเวลาคลอดลูกมาให้นมลูกเสร็จแล้วนมก็จะคอยหย่อนยานหน้าท้องก็จะหย่อนยานเพราะว่าเวลาท้องมีลูกมันก็เหมือนกับเราใส่บอลลูนไว้ในท้องท้องก็จะยืดแล้วก็ผิวหนังก็จะเหี่ยวๆแตกลายบ้างอะไรบ้าง
การ repair ค่ะ อื ม
ตามแล้วแต่คนถ้าบางคนไม่ดูแลก็จะแตกลายเยอะบางคนถ้าดูแลหน่อยก็จะแตกลายน้อยกว่ามันก็จะหน้าท้องมันก็จะยืดหลักๆก็คือกลุ่มที่เขาผ่าตัดพวกนี้ก็จะเรียกว่า mommy makeover mommy makeover จะมีสองอย่างก็คือยุ่งกับนมก็คืออาจจะใส่ซิลิโคนหรือว่าการยกกระชับหรืออะไรเงี้ยครับ
อื ม
อย่างที่สองก็คือการตัดไขมันหน้าท้องแต่ว่าการตัดไขมันหน้าท้องแนะนำว่าต้องมีลูกให้พอก่อนเพราะฉะนั้นถ้ามีลูกไม่พอก็ไม่น่าทำหมายถึงว่าหลังจากทำแล้วถ้าเราไปท้องอีกมันก็จะต้องมานั่งตัดใหม่ก็จะไม่เหมาะอะไรกับมันเป็นการผ่าตัดซึ่งแนะนำว่าถึงท้องสุดท้ายไม่มีแน่ๆเราก็ให้ทำฮะก็เป็น choice หนึ่งที่สำหรับ body ส่วนของหน้าอกแล้วก็ส่วนของหน้าท้องที่สามารถแก้ไขได้หลังผ่าตัดก็เรียกว่า mommy makeover
อื
คำศัพท์นี้ใช้มานานแต่ว่าจริงๆก็ยังใช้ได้อยู่นะ
ม ก็คือคุณแม่หลังคลอดนะคะที่มีปัญหาเรื่องทั้งหมดที่พูดมาแนะนำมาที่ The Woman Clinic ได้เลยค่ะ